แซ่บ แซ่บแต่เผ็ด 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 เผ็ดนัว น้องยายแหลม คิดฮอด คิดฮอดพะนะ พี่น้องกันจ้า มา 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 กินแบบนี้คิดว่าบรรยากาศอยู่ทุ่งนากันแล้วกัน ตำข้าวปุ้นซื่อๆ นี่แหละ มีได้ซื้อฮอดมะฮุ่งเด้ แบบมันเยอะมื้อนี้น่ะ เยอะแมง เยอะตำมะยม เยอะตำมะม่วงไป ถ้าอยากกินมันก็แซ่บนะพี่น้อง มื้อๆ เว็นๆ ก็ไม่ได้ว่าที่กินดอกตำเมี่ยงตำมันก็ได้ มา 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 <laughs> มานั่งลักกินผู้เดียวหั่นเนี่ย <laughs> ลักกินผู้เดียวอยู่หลังบ้านนี่แหละ น้องแรม มาเด้อ ลักกินผู้เดียวอยู่หลังบ้านนี่แหละ แซ่บๆ นี่แมงวัน สั่งๆ คันออกมาหลังบ้านกับแมงวันจังซี่ล่ะ ในครัวก็หลาย แต่ว่าเฮาไม่ค่อยได้กินของ กินพวกปูปลานาน้ำก็ยังมีแมงวันอยู่ พวกปลาน่ะไม่ได้เอาเข้าในครัวเลยเด้ ไม่ค่อยกินอันนั้น เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดแต่ยามมื้อแลงมันก็เลยบ่มีค่อยมีแมงวันเนาะ มา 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 หน่อไม้ต้มก็มีเนี่ย เนี่ย หน่อไม้ต้ม ต้มเสริมหน่อไม้เนี่ยนะ แซ่บๆ กินไปไล่แมงวันไป นี่แหละพี่เมย์ออกมากินข้างนอกแบบนั้น แบบแมงวันมันหลาย มาเด้อจ้ะ ทั้งคนแอบ ทั้งคนอยู่ข้างบน ทั้งอยู่ข้างล่างด้วย แต่เช้าแล้วมื้อนี้น่ะ เยอะนั้นเยอะนี้ ตำมะม่วง เขามาเก็บเงินค่าหวยกับ ถ้าเขาต่อยมะม่วงเจ้าของก็เยอะนำ แซ่บอีหลีเด้เนี่ย กินเท่าคนยวนนำกันนะ ทั้งกินทั้งไล่แมงวันแม่นบ่ ทั้งกินทั้งไล่แมงวัน กินปลาร้าเนาะมันก็เลยมา
หอมแห้งครับพริกแห้งกระเทียมมากกันแล้วนะครับ
แซ่บๆอีกเด้
สวยกระเทียมงาม
ยังไงแล้วมาแซ่บๆเม็ดกระถินก็มี
2 กิโลต่อร้อยนะครับ เอื้อนเอาพวกเรานะครับ ด้านหน้าด้านในครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ต้องการซื้อพริกแห้งกับหอมแดงกระเทียม หอมสวยครับพริกสวยกระเทียมงามนะครับ ยกกระบอกควักมือเอื้อนก็ได้นะครับพริกแห้งกับหอมแดงกระเทียม
แซ่บๆ ขึ้นมากินโอ๊ตหมูซื้อดอก มันบ่มีหมูกินนำนะก็เลยขึ้นมาหาหมู ขึ้นไล่หาหมูกินนำ ขึ้นไล่